ลุงเหนื่อยไหมคะ
บ่เมื่อยครับ
วิ่งตรงต่อไป
ต้องบอกว่าลุงบ่มีสิทธิ์เมื่อยค่ะ
จังสันติ
ถึงแล้วเหรอคะ
น่าจะใช่แล้วตรงนี้นะ
อ๋อ นี่ไง แอนสวยแต่ไม่ยิ้มเหมือนมีอะไรในใจหรือเปล่า
ห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ข่อยเป็นคนขั้นข่อยบ่ยิ้มนั่นข่อยผู้หายเลยตัว ไม่มีค่ะ วันนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้เรามีผมมาเล่นที่นี่
เหรอคะ
ใช่ครับ โอเคครับ ทุกท่านเจอกันนะครับ วันนี้นะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลแค่นะครับอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษพี่แอนเอางาน
เอ่อ วันนี้บัตรหน้างานเท่าไหร่คะ
ของ ร้อยซาวครับ
วันนี้บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ นี่พี่น้อง คือจังเคยมาแล้วนี่ล่ะ
สาวน้อยนะสิเลยมั้ง
ไม่อาจจะเป็นคณะอื่น
เจ้าอยู่มาจากคณะ
ใครอยู่มาประมาณสิบคณะแล้ว
หมอลำจอดจัดอยู่
เอาคือบอกคักแท้ไปพี่ คือบอกคักแท้
เอาเมดอนเนี่ยละหวานเมดอนละหวาน
เออ เขาบอกว่าเหมือนแอนมีอะไรในใจ ก็เลยบอกว่าอ๋อมีลุงในใจ
โอ้ยเจ็บ
อะไร
หมดกัด
เออ เอาก็บอกว่ามีลุงในใจ จบไหม
สม